สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะเช่าบูชาพระองค์ไหน EP ไหนนะคะ ก็สามารถโทรโดยตรงหาน้องที่เบอร์โทร 061-4900116 ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ พี่ๆโทรได้แอดไลน์ได้นะคะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนอยากจะปิดพระก็สายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะ พระน้องนะคะเป็นพระบ้านพระเหมาพระเช่าเหมารวมได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านชมให้ชอบชมให้ถูกใจ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ น้องเปิดพระบ้านๆแบ่งปันให้พี่ๆในราคานี้นะคะ น้องยังไม่มีรับประกันให้นะคะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทจากยอดพระนะคะพี่ๆ มาเริ่มองค์ที่1เลยนะคะ ไม่รอช้าเนาะ องค์ที่1นะคะ พี่เปิดกันด้วยพระปิดตานะคะ ปิดตาเนื้อตะกั่วสวยๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะ มีคราบเก่าๆนะคะ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ พี่องค์นี้นะ ด้านหน้ามีเปียกทองแบบนี้นะคะ คราบเก่าๆเดิมๆนะคะ จากที่น้องหาข้อมูลมาคร่าวๆนะคะ พี่ๆเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ดูที่ฐานนะคะ หากน้องบอกข้อมูลผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะ ค่อยๆชมกันนะคะ พี่ๆ ค่อยๆเลือกหาเลือกชมกันนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างนะคะ พี่ๆ เพราะว่าน้องข้างหลังก็มีคนแพ็คของอยู่ด้วยนะคะ พี่ๆปิดมาแล้วน้องก็รีบแพ็คจัดส่งให้วันต่อวันเลยค่ะพี่ๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงดังรบกวนนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่2นะคะ รายการที่2 เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระคงลำพูนค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบใสมาแบบนี้นะคะ พี่ดูความเก่าค่ะ ดูความเก่าความเดิมนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะ พี่ดูคราบนะคะ ด้านหน้าค่ะ เลี่ยมใส่มาแบบนี้เลยนะคะ พี่กันเลี่ยมใส่กันน้ำมาให้พี่ๆแล้วนะคะ องค์นี้นะ ดูด้านหน้าค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พระเนื้อผงองค์นี้นะ น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ ราคา 600 บาทเท่านั้นนะคะ 600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็น เหรียญ หลวงปู่โตะนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะ องค์นี้เป็นพระเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ดูคราบนะคะ ดูเม็ดหูเม็ดตานะคะพี่ พระนะคะยังคมชัดอยู่นะคะ หน้าพระยังคมชัดนะคะ องค์นี้ พระเหรียญหลวงปู่โตะองค์นี้นะคะพี่ๆ หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจอยากจะปิดพระนะคะ สามารถสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะ หรือท่านใดอยากจะชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ ID มาด้วยเบอร์โทรน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องโทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นหล่อโบราณ พระพุทธชินราชนะคะ หล่อโบราณพระพุทธชินราชแบบนี้นะพี่นะ สวยๆแบบนี้ค่ะ พระเก่าๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พระเก่าๆเดิมๆแบบนี้ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ น้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ ราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมน้องครั้งแรกน้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของน้องนะคะ เพื่อใน EP นั้นๆจะมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางใดที่ถูกตาต้องใจ อยากจะเช่าบูชาไป นะคะพี่ๆ รายการต่อไปเลยนะคะ น้องไปรายการต่อไปให้เลยนะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ เนื้อผงคุกรักแบบนี้นะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ชมด้านหน้านะคะพี่ชมด้านหน้านะคะ ชมกันช้าๆชัดๆนะคะ หมุนกันให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะ ด้านหลังมีรอยยันรอยจานแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังมีรอยยันรอยจานแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ดูที่ฐานนะคะพี่ชมที่ฐานพระปิดตาองค์นี้นะ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทเท่านั้นนะคะ อยากปิดแบบปลายทางหรือว่าพร้อมโอนเลยก็แจ้งน้องมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะพี่ๆองค์นี้นะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะพี่ๆอกเป็นร่องแบบนี้นะคะ อักขระชัดเจนยันชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูเนื้อหามวลสารต่างๆนะคะ ดูพระดูช้าๆชัดๆค่ะพี่ๆจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นนะคะ หากชมแล้วยังไม่ชัดเจนก็สามารถแจ้งน้องมาได้นะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดี รับสายและก็ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ชมแล้วยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ พี่ๆไม่ว่ากันนะ รายการต่อไปค่ะพี่เปิดกันที่รายการต่อไปนะคะ เป็น พระหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะพี่ๆเนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระคมชัดแบบนี้ค่ะ มีคราบความเก่าความเดิมค่ะพี่ๆความเก่าความเดิมนะคะ คราบเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตอกโค้ดหมู9ตัวนะคะพี่ๆองค์นี้จะตอกโค้ดหมู9ตัวนะคะ นำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระ25พุทธศตวรรษนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้ ชมด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าอีกครั้งนะคะพี่ๆชมช้าๆชัดๆนะคะ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะพี่ๆ พระน้องสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะ สวยตรงปกทุกองค์แน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้นะ ไปรายการต่อไปเลยนะคะ จะเป็นพระเหรียญ พระอาจารย์นำค่ะพี่ๆ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เส้นสายลายยันต์อักขระต่างๆชัดเจนนะคะพี่ๆ เม็ดหูเม็ดตาพระชัดเจนแบบนี้นะคะ น้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ พระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเอียนะคะ พี่ๆองค์นี้นะ เหรียญคมชัดลึกแบบนี้ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ พระเก่าๆเดิมๆนะคะ น้องได้เช่าเหมามาอีกทีนะคะ พี่ๆนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆในราคามิตรภาพเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ พี่ๆท่านใดถูกใจหลายองค์นะคะ อยากปิดพระก็สามารถสายด่วนสายตรงหาน้องได้นะคะ รับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะคะพี่ถ้ารับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะ ดูเส้นเกษาเม็ดหูเม็ดตาค่ะพี่ สวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะสำหรับพระเหรียญ หลวงพ่อเอียองค์นี้นะ รายการต่อไปค่ะพี่ไปกันที่รายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เก่าๆเลยค่ะพี่เก่าๆเดิมๆนะคะ ดูที่ฐานค่ะ ลูกขรุขระไปหมดนะคะพี่ๆ เนื้อเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะ พี่ดู เนื้อหาต่างๆนะคะ เก่าจัดนะคะพี่ๆคราบเขียวคราบไคลเต็มองค์เลยนะคะ องค์นี้นะ เม็ดหูเม็ดตานะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชาในราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา600บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อที่รายการต่อไปนะคะ ไม่รอช้านะคะ องค์นี้จะเป็นรูปเขาเรียกว่า รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะพี่ รูปหล่อรอยองค์นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ พระคมชัดมากนะคะพี่เม็ดหูเม็ดตาชัดเจนนะคะ ดูหน้าผากนะคะพี่ๆดูกันที่ฐานนะคะ ที่ฐานมีต่อโค้ด148ค่ะ เป็นโค้ด148นะคะ ดูเนื้อหาต่างๆค่ะพี่ๆคราบความเก่าความเดิมนะคะคราบความเก่าความเดิมนะคะ องค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเพียง600บาทเช่นกันค่ะพี่ๆ600บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ เหรียญนี้สวยสวยเลยนะพี่นะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าพระคมชัดลึกค่ะ มองไกลๆยังรู้ว่าเป็นหลวงพ่อคูณเลยค่ะพี่ๆ องค์นี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน ในราคาเพียง600เท่านั้นนะคะ พระน้องนะคะทั้งกระดานนี้เปิดในราคาแบ่งปันให้พี่ๆองค์ละ600บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะเช่าบูชาหรือชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็สามารถโทรหาน้องแก้วตาพระเครื่องได้เลยนะคะ ไปกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆไปกันที่รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เปิดเป็นพระสมเด็จค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังมีอักขระมีรอยยันต์แบบนี้นะคะพี่ด้านหลังมีอักขระมีรอยยันต์แบบนี้นะคะ พระปิดตาองค์นี้น่าจะเรียกว่าเนื้อเกสรนะคะพี่ๆถ้าน้องให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้นะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ นิ้วครบ10 นิ้วแบบนี้นะพี่นะ ที่ฐานนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่600 บาทนะคะ ไปต่อกันที่เหรียญชินราชนมโตค่ะพี่ๆพระเหรียญพระพุทธชินราชนมโตองค์นี้นะคะ ชมด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันต์ต่างๆนะคะ ชัดเจนไปหมดนะพี่นะ องค์นี้นะสวยๆคมๆแบบนี้ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชาในราคา600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะคะ พระเหรียญรายการต่อไปนะคะ จะเป็น พระเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดขี่เสือองค์นี้นะคะพี่ๆพี่ดูความคมชัดของหน้าพระค่ะ สวยๆขนาดนี้นะคะ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆกันแบบนี้นะคะพี่ๆ รุ่นนี้จะเป็นหลวงพ่อสุดขี่เสือรุ่นปิตุภูมินะคะพี่ๆเป็นรุ่นปิตุภูมินะ ด้านหลังมีเขียนบอกด้วยนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชากันในราคาเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะ ไปกันต่อกันที่องค์ต่อไปค่ะพี่ไปต่อที่พระเหรียญองค์ต่อไปนะคะ ตา องค์นี้นะตามมาด้วยเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเนื้อ เงินนะคะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะแบบนี้นะคะ ราบผลคูณทวีหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆองค์นี้ราบผลคูณทวีหลวงปู่ดุลนะคะ เหรียญนะคะ ด้านหลังมีเขียนบอกว่าพ.ศ. 2521ค่ะ ด้านหน้านะคะ หน้าพระคมชัดลึกนะคะ เหรียญรูปเหมือนองค์นี้นะ น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆอยากเช่าองค์ไหนถูกใจองค์ไหนรีบทักรีบโทรมานะคะ ช้าหมดอดนะคะพี่ๆไปกันที่รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ องค์นี้สวยๆคมๆแบบนี้ด้านหลังเห็นเส้นสายลายยันต์อักขระต่างๆชัดเจนแบบนี้นะคะ สวยๆคมๆแบบนี้นะคะ ดูด้านข้างนะคะ พี่ชมด้านข้างนะ เปิดแบ่งปันกันในราคามิตรภาพนะคะ ราคา600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ๆพระเหรียญองค์ต่อไปนะคะ พระเหรียญองค์ต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็น หลวงพ่อวงนะคะพี่ๆพระเหรียญหลวงพ่อวงองค์นี้นะ ชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดมะกอกนะคะพี่ๆในส่วนของด้านหลังน่าจะเป็นวัดที่ออกเหรียญมานะคะ องค์นี้สวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระคมชัดแบบนี้ เก่าๆเดิมๆแบบนี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อสุดหลวงพ่อสุขค่ะพี่ๆพระเหรียญนะคะเหรียญยืนหลวงพ่อสุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆ ชมด้านข้างค่ะ ชมด้านหลังนะคะ อักขระต่างๆเส้นสายลายยันต์ต่างๆชัดเจนนะคะพี่ๆมองเห็นคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะหน้าพระชัดๆแบบนี้เส้นสายด้านหน้าต่างๆนะชัดเจนไปหมดนะคะพี่ๆองค์นี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อที่รายการต่อไปค่ะเปิดกันด้วยพระปิดตาหลังแบบองค์นี้ค่ะพี่ๆ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักมันแน่นๆสวยๆแบบนี้นะคะ พระเก่าๆแบบนี้นะคะเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะน้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะ องค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600เท่านั้นค่ะพี่ขา600เท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบเช่นกันค่ะ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังนะคะพระปิดตาหลังแบบองค์นี้นะคะน้องมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเช่าบูชาแล้วนะหากใครชอบใครถูกใจอยากจะเช่าบูชาไปก็สายด่วนสายตรงหาน้องได้นะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆขี่ไก่หรือขี่นกนะองค์นี้นะเส้นสายต่างๆนะคะเนื้อผงสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆมีคราบแบบนี้นะ อักขระต่างๆนะคะเส้นสายต่างๆนะคะเนื้อ สวยๆแบบนี้นะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ ต่อไปค่ะพี่รายการต่อไปนะคะองค์นี้นะจะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นแบบนี้นะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองมาสวยๆแบบนี้นะคะองค์นี้เหมือนจะเป็นพิมพ์แบบประกบนะคะพี่ๆเห็นรอยนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ดูความสวยความเดิมนะคะ จากข้อมูลที่หาได้มาคร่าวๆนะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะคะ พิมพ์นี้นะ ถ้าน้องแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะองค์นี้จากข้อมูลที่ได้มานะคะน่าจะเป็นปิดตา พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะคะพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์สะดือจุ่นวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆ องค์นี้นะ รายการต่อไปค่ะพี่พระเหรียญรายการต่อไปนะคะจะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆวันนี้เราได้หลวงปู่ดุลมานะคะ2เหรียญด้วยกันเลยนะคะพี่ๆ2เหรียญด้วยกันเลยนะ พระเหรียญหลวงปู่ดุลองค์นี้นะคะหน้าพระชัดๆแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆแบบนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะน้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียง600เท่านั้นค่ะพี่ๆ600เท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะไปกันที่องค์ต่อไปค่ะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ค่ะพี่ <coughs> พระสมเด็จเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้คราบต่างๆใดๆนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ความเก่าความเดิมนะคะหน้าพระแบบนี้นะด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ เก่าๆขนาดนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเพียงราคา600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อกันด้วยพระพุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนนะคะ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนองค์นี้นะ เปิดกล่องค่ะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะหน้าพระคมชัดลึกแบบนี้นะคะพี่ๆเม็ดหูเม็ดตาต่างๆนะคะบัวความบัวหงายชัดเจนหมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะด้านหลังนะคะ เปิดกล่องให้ชมแล้วเนาะ ขออนุญาตหยิบองค์พระออกมานะคะด้านหลังมียันแบบนี้นะคะพี่มีอักขระแบบนี้นะคะองค์นี้นะ น้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600เท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆดูเนื้อหาต่างๆนะคะ ดูความคมชัดลึกของพระนะคะ นะ องค์นี้นะ ค่อยๆเลือกดูเลือกชมนะคะ หากพี่ๆชมและชอบชมและถูกใจนะคะ สามารถ สายด่วนสายตรงมาหาน้องแก้วตาพระเครื่องได้เลยนะคะ หากน้องรับสายช้าไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ บางทีน้องติดธุระนะคะ น้องก็ทำงานประจำด้วยนะคะ พี่น้องเองก็ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีรับสายช้าไปบ้างหรือไม่ได้รับสายใครก็จะพยายามติดต่อกลับ ไปให้เร็วที่สุดนะคะ พี่ๆหลายท่านที่ติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ น้องไม่ได้รับสายไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ๆน้องติดต่อกลับตามคิวนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพ.ศ. 2503นะคะ พระเหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้นะ พระครูยานวิราชแดงนะคะ ด้านหลังอักขระต่างๆ เส้นสายต่างๆ ชัดเจนไปหมดค่ะพี่ๆชมกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ คมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้นะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ จะเป็นพระเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ หากใครชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจอยากเช่าบูชาไปก็อย่าลืมสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ พี่ๆร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดพระเท่านั้นค่ะพี่ๆขาเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ EP นี้นะคะ น้องได้หยิบพระให้พี่ๆชมกันทุกรูปทุกองค์แล้วนะคะ หากน้องพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปนะคะ น้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ